สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวหนึ่งวันที่มหาวิทยาลัยนะคะ นี่เป็นที่พักของเราเองค่ะ เริ่มออกเดินทางเราก็จะขึ้นบัสไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ จะบอกว่าการเดินทางด้วยบัสที่นี่สะดวกมากค่ะ แล้วก็ต่อด้วยรถไฟฟ้า ซึ่งที่นี่จะเรียกว่า เอ็ม อาร์ ที เรานั่งสายสีส้มหรือที่เรียกว่า Circle Line นั่งไปประมาณ สิบ นาทีก็ถึงสถานี Kent Ridge นะคะ ขึ้นมาก็จะเจอ National University Hospital ก่อนเลย ซึ่งในส่วนของมหาวิทยาลัย National University of Singapore ที่เป็นตึกเรียนก็จะอยู่ข้างใน เราก็เดินเข้าไปประมาณไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ แต่วันนี้เรามาถึงก็จะไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหารก่อน เป็นโรงอาหารที่ใกล้ตึกเรียนเรามากที่สุดนะคะ มีชื่อว่า Frontier ค่ะ วันนี้เราเลือกเมนูอาหารเกาหลีนะคะ ได้โต๊ะรอบนอกที่มองเห็นตึกเรียนของเราด้วย รับประทานเสร็จแล้ววันนี้เรามีนัดกับเพื่อนไปนั่งทำการบ้านที่ห้องสมุดกันค่ะ เราก็จะนั่งบัสของมหาวิทยาลัยที่ให้บริการฟรีไปที่ Central Library เราจองโต๊ะผ่านแอปพลิเคชันของมหาวิทยาลัยไว้แล้ว นี่เป็นเพื่อนชาวต่างชาติที่มาเรียนที่สิงคโปร์เหมือนกันนะคะ มาจากประเทศอินโดนีเซียค่ะ เซตอุปกรณ์เสร็จแล้วต่างคนก็ทำงานของตัวเองนะคะ เมื่อใกล้ได้เวลาแล้วเราก็นั่งบัสของมหาวิทยาลัยกลับมาที่ตึกเรียน เพื่อเตรียมตัวเข้าเรียนวิชาวันนี้ ชื่อว่า Program Evaluation ค่ะ มาถึงตึกเรียนคณะของเราแล้วนั่นก็คือ Saw Swee Hock School of Public Health ค่ะ ขึ้นมาก็เจอน้องปลายฟ้าที่ได้รับทุนมาเรียนเหมือนกันด้วยนะคะ โดยปกติวิชานี้อาจารย์จะสอนเนื้อหาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้วหลังจากนั้นจะให้ทำงานกลุ่มค่ะ ซึ่งกลุ่มของเราก็น่ารักมากๆ ให้เราถ่ายคลิปด้วย หลังจากนั้นก็ปรับเข้าสู่โหมดจริงจังกันนะคะ เพราะต้อง present สัปดาห์หน้าแล้ว หลังจากคุยงานกลุ่มอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มแล้วนะคะ เราก็เดินกลับทางเดิมเพื่อไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที และต่อด้วยบัสค่ะ ต้องบอกว่าการเรียนที่นี่เข้มข้นมาก สมกับเป็นมหาวิทยาลัยอันดับ แปด ของโลก และเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียนะคะ ทำให้เราได้เรียนรู้ด้านสาธารณสุข และทักษะด้านอื่นๆเยอะมาก โดยเฉพาะการนำความรู้มาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริง และเน้นการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพราะทุกวิชาจะต้องมีงานกลุ่ม ทำให้เราได้เรียนรู้จากเพื่อนๆด้วยค่ะ ถึงที่พักแล้วค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย